ปัจจุบันสังคมได้ให้การยอมรับและเข้าใจกลุ่มผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้น แต่เราเข้าใจคำว่าความหลากหลายทางเพศดีหรือยัง ความหลากหลายทางเพศมีหลายแง่มุม แต่เรื่องที่เรารู้จักกันมากที่สุด คืออัตลักษณ์ทางเพศ และรสนิยมทางเพศ อัตลักษณ์ทางเพศ เป็นเรื่องความรู้สึกว่าตนเองเป็นหรืออยากเป็นอะไร เช่น ผู้หญิงข้ามเพศ คือผู้ที่มีเพศกำเนิดเป็นชาย แต่รู้สึกว่าตนเองอยากเป็นผู้หญิง ส่วนรสนิยมทางเพศ เป็นเรื่องความรู้สึกดึงดูดว่าเรามีความรู้สึกทางเพศกับเพศไหน ทั้งนี้ อัตลักษณ์และรสนิยมทางเพศ ไม่จำเป็นต้องไปในทางเดียวกัน เพราะความชอบสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และคลินิกเพื่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศโดยศูนย์ศรีพัฒน์ก็พร้อมที่จะดูแลและส่งเสริมกลุ่มคนเหล่านี้ ให้สามารถใช้ชีวิตในสังคมไปพร้อมๆกับการมีสุขภาพที่ดี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคลินิกผู้มีความหลากหลายทางเพศ ได้ทาง LINE แอดหรือเบอร์โทรศัพท์ คลินิกสูตินรีเวช 053 936 830 ศูนย์ศรีพัฒน์เพราะเราห่วงใยและอยากให้คุณสุขภาพดี